สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เจียงคูโบต้าหนองคายนะคะ อยู่กับพี่ปุ้ยนะคะ ฝ่ายอะไหล่คูโบต้าเจียงหนองคายนะคะ ตอนวันนี้นะคะพี่ปุ้ยนะคะก็จะมามีโปรโมชั่นเกี่ยวกับรถขุดนะคะ ในตัวของรถขุดเดือนนี้มีโปรอะไรบ้างคะพี่ปุ้ยคะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นรถขุดเดือนนี้นะคะ จะเป็นน้ำมัน ยู ดี ที สิบแปด ลิตรนะคะ แล้วก็กรองไฮดรอลิกรถขุดนะคะ ค่ะสำหรับส่วนลดนะคะ กรองไฮดรอลิกรถขุดกับน้ำมัน รถขุดรุ่น หนึ่งจุดหก ตันถึง ห้า ตันนะคะ จะได้ส่วนลดอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้ำมันรถขุด แปด ตันนะคะ จะได้ส่วนลดอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็ต่อที่สองนะคะ แถมเสื้อ ยีนคูโบต้านะคะตัวนี้นะคะค่ะในราคาหกร้อยเก้าสิบ
เสื้อยีนตัวนี้ใช่ไหมคะที่ใส่อยู่ที่มะเหมี่ยวใส่อยู่เนี่ยนะคะ
บาทค่ะ
ในมูลค่าที่ หกร้อยเก้าสิบบาทฟรี
ฟรีนะคะ
ก็คือลูกค้าสามารถนะคะมีโชคสองต่อก็คือว่าซื้อรถซื้อน้ำมันไฮดรอลิกใช่ไหมคะคู่กับ
กรองไฮดรอลิกค่ะ
กองไฮดรอลิกนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นรุ่น หนึ่งจุดหกตันถึงสามตัน
หนึ่งจุดหก ตันถึงห้าตัน
ถึงห้าตันใช่ไหมคะ
ถึงห้าตัน
ถึงห้า
ค่ะ
ตันนี้ก็คือจะได้รับส่วนลดอยู่ที่ สองร้อย บาท แล้วก็รับเสื้อสวยๆจากเจียงคูโบต้าของเรานะคะ เป็นเสื้อยีนนะคะ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งตัวนะคะ ส่วนอีก ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนลด ห้าร้อย บาท ก็คือสำหรับรถขุด
รุ่น
แปดตันใช่ไหมคะ
รุ่นแปดตันนะคะ
แล้วก็แถมเสื้อยีนเหมือนกันมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ฟรีไปเลยสวยๆนะคะ แจกฟรีนะคะ อ่าใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ก็คือ มีจำนวนจำกัดไหมคะตัวนี้
มีจำนวนจำกัดค่ะ
ลูกค้าสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันไหนคะถึงวันไหนคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบ
หกสามค่ะ
กันยายนสามารถซื้อได้ที่เจียงคูโบต้าทุกสาขานะคะ สาขาของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ หก สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาหนองคายเองนะคะ ก็จะเป็นสาขาท่าบ่อนะคะ สาขาโพนพิสัย สาขาบึงกาฬ พรเจริญเซกานะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ทุกสาขา หก สาขานะคะ แล้วก็อยากฝากนะคะ ในตัวส่วนของลูกค้านะคะ ท่านไหนนะคะที่อยู่ใกล้สาขาไหนตอนนี้นะคะ ทางเจียงคูโบต้าของเราทั้ง หก สาขานะคะ ก็จะมีในตัวส่วนของ ไลน์ แอดนะคะ ทั้ง หก สาขา ลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้พื้นที่ไหนก็อยากฝากให้กับลูกค้านะคะ ช่วย add ไลน์ แอดเป็นเพื่อนกับเจียงคูโบต้าของเราทั้ง หก สาขาได้ ไม่ว่าจะเป็นสาขาหนองคายเองตอนนี้ก็มีแล้วนะคะ ก็แล้วก็สาขาท่าบ่อ สาขาโพนพิสัยนะคะ บึงกาฬ พรเจริญเซกานะคะ ตัว ไลน์ แอดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในการส่วนของการสั่งอะไหล่ได้ใช่ไหมคะ ลูกค้าอาจจะโทรมาบางทีไม่รู้ว่าอะไหล่ตัวนี้เป็นตัวไหน
ใช่ค่ะ
ก็สามารถถ่ายรูปภาพส่งเข้ามาใน ไลน์ แอดแล้วก็ทางพี่ปุ้ยก็จะรอตอบลูกค้านะคะว่าอะไหล่มีไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ส่วน คิว อาร์ code เราจะขึ้นในบนหน้าจอนี้นะคะ ว่าลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ code ของสาขา ตัวนี้ของของพี่ปุ้ยอยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ อยากฝากให้ลูกค้านะคะ เข้ามาซื้ออะไรกันเยอะๆนะคะ สำสำหรับเบอร์โทรที่ลูกค้าจะติดต่อนะคะ
ค่ะ
เบอร์ปุ้ยจะเป็น ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า เก้า หก เก้า ศูนย์ หก ค่ะ
อีกรอบหนึ่งค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ เบอร์โทรปุ้ยนะคะ จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า เก้า หก เก้า ศูนย์ หก ค่ะ
วันนี้ก็มะเหมี่ยวกับพี่ปุ้ยก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพจเจียงคูโบต้าของเราแล้วก็ช่อง YouTube เจียงคูโบต้าของเราด้วยนะคะ วันนี้พี่ปุ้ยกับมะเหมี่ยวก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ